สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับพี่หมอทำถึงคนที่มาถามพี่หมอเยอะมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงิน ตัว เขาเรียกว่าอะไรฮะ บำเหน็จชราภาพนะครับ อันดับแรกเลยบำเหน็จชราภาพคืออะไรนะครับ มีอยู่ในกฎหมายหรือเปล่านะครับ ก็มีอยู่ในพระราชบัญญัติเลยนะครับ ในเรื่องของเงินชราภาพนะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดตั้งแต่มาตรา เจ็ดสิบสอง นะครับ เขาก็จะพูดนะครับว่าคนที่จะได้รับเงินเนี่ย มีอยู่ ได้รับเงินในส่วนของการเก็บเงินสมทบนะครับ ของเงินสมทบชราภาพ จะเกิดขึ้นตั้งแต่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เริ่มในปลายปี สี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า คนที่เริ่มเริ่มส่งมาก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะไม่นับนะครับว่า เริ่มมีเงินชราภาพนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยมีคนถามพี่หมอในตัว YouTube นะครับว่าผมส่งตั้งแต่ปี เอ่อสามแปดนะครับถึงปีห้าสิบผมจะได้รับเงินอะไรนะครับ พี่หมอก็เลยตอบว่า สามสิบแปดถึงสี่สิบสองเนี่ยไม่นับนะครับ นับตั้งแต่ปีสองถึงห้าสิบกี่ปีฮะสี่สิบสองถึงห้าสิบ
แปดปี
แปดปี เพราะฉะนั้นคุณจะได้เงินอะไรครับ ถ้าคุณครบห้าสิบห้า
ชราภาพเอ้ย
เป็นเงินนะฮะเงินก้อนหรือว่าเงินรายเดือน
รายเดือนใช่ไหม
แปดปี แปดปีเงินอะไรครับ
เงินก้อน
เงินก้อนครับก็คือบำเหน็จชราภาพนั่นเองนะครับ ที่พี่หมอกำลังจะคุยในประเด็นนี้นะครับว่า คนที่ส่งไม่ถึงสิบห้าปีเนี่ยคุณจะได้เป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพตามใจคุณเลยตอนนี้นะครับเพราะคนส่วนใหญ่ในกลุ่มเราเนี่ย จะชอบบำเหน็จชราภาพกันนะครับ ซึ่ง คุณผมไม่แน่พี่หมอไม่แน่ใจนะเขาเขียนมาโจทย์แค่นั้นเองคือเขาส่งตั้งแต่ปีสามสิบแปดถึงปีห้าสิบเขาจะได้เงินอะไรนะครับ ได้อย่างไรเท่าไหร่นี่ตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะขึ้นอยู่กับว่าฐานเงินเดือนคุณเป็นยังไงถูกหักไว้เท่าไหร่แต่ตอบได้คำเดียวว่าคุณส่งได้ปีสามสิบแปดถึงห้าสิบนะครับถ้านับปกติก็คือสิบสองปีแต่ไม่ใช่นะคุณต้องหักออกไปสี่ปีเหลือแค่แปดปีคุณจะได้เป็นเงินก้อนที่เรียกว่าบำเหน็จชราภาพตอนนี้บำเหน็จชราภาพเนี่ยจะได้เงินยังไงก็คือจะได้เงินนะครับถ้าเป็นมาตราสามสิบสามได้ในส่วนของคุณเองที่ถูกนายจ้างหัก กับส่วนของนายจ้างนะครับอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินเดือนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ถูกหักทิ้งไปเป็นเบี้ยหัวแตกก็คือเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมติคุณเงินเดือนหมื่นหนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่ฮะหมื่นหนึ่ง หก หกเปอร์เซ็นต์
ทางโค้งพี่ทางโค้งทางโค้งหกร้อยบาท
หก หกร้อยบาทนะครับทางโค้ง <laughs> นะครับ
ขยะขยะ
เสียว
วัดกันขยะ
เสียวนิดนึงนะครับนี่ครับมันก็จะมีห้วยห้วยเท่านะครับเดี๋ยวเราจะเลยลงเรือกันพี่บอกก็เลยเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า เอ่อ ก็คือวิธีคิดก็คือเอาเงินของของสมทบของเราสามร้อยบวกกับนายจ้างอีกสามร้อยทั้งเงินหมื่นหนึ่งนะครับรวมกันเป็นหกร้อยปีหนึ่งสิบสอง ห้า หกสิบก็คือหกร้อยคูณกับ หกร้อยคูณด้วยสิบสอง สิบสอง หก เจ็ด สิบสองนะครับ ก็คือเอ่อได้ปีละ เจ็ดพันสองร้อย แปดปีนะครับก็คูณไปแปด เจ็ด ห้าสิบหกนะครับก็ประมาณ หกเจ็ด หมื่นครับถ้าสมมุติเงินเดือนหมื่นหนึ่งนะครับตอนนี้ เคล็ดลับนะครับในการที่จะรับเงิน ให้เป็นบำเหน็จชราภาพรับยังไงทราบไหมฮะหนึ่งคุณต้องส่งไม่เกินสิบห้าปีนะครับถ้าเป็นไปได้สิ่งที่ควรจะทำก็คือคุณจะต้องนับ จำนวนเดือนนะครับอย่าส่งให้เกิน เท่าไหร่ฮะ หนึ่งอย่าส่งให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะครบสิบห้าปีเนี่ยคุณอาจจะต้องตกลงกับนายจ้างว่าคุณขอหยุดส่งนะครับถ้าคุณยังเป็นลูกจ้างอยู่แต่ถ้าคุณไม่ใช่ลูกจ้าง คุณออกมาคุณอย่าส่งมาตราสามสิบเก้าหรือส่งมาตราสามสิบเก้าก็ได้ แต่เมื่อใกล้ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบงวดคุณต้องลาออกมาทันทีนะครับอย่างเช่นพี่ดิลกเนี่ยเขาก็ได้รับเงินตัวเป็น บำเหน็จชราภาพไปแล้วนะครับแล้วค่อยกลับเข้าไปทำงานสมัครใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเขาเล่าให้พี่หมอฟังนะครับอ่าอันดับแรกก็คืออย่าให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับตอนนี้คนที่อยากได้บำเหน็จชราภาพจริงๆแล้วพอส่งเกินถึงหนึ่งร้อยแปดสิบทำยังไง ถ้าคุณไปรับตอนอายุห้าสิบห้าช่วยอะไรไม่ได้ครับรับเป็นบำนาญนะครับหรือรอพี่หมอ ร่วมกับตัวสำนักงานประกันสังคมแก้กฎหมายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าแก้ไม่ได้ทำยังไงมีอีก สองสาม ทางเลือกนะครับอันดับแรก ก็คือ คุณปล่อยให้เงินตรงนี้ตกเป็น มรดกนะครับเงินชราภาพก็ให้ลูกหลานไปอันดับสองสามารถเข้าสิทธิ์ได้อีกสองทางนะครับ ก็คือ เอ่อคุณตกเป็นผู้ทุพพลภาพนะครับเอ้ยอีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่ากับกับเสียชีวิตมันก็คือตกเป็นมรดกนั่นเองนะครับก็คือเป็นผู้ทุผู้ทุพพลภาพไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือจิตใจฮะอังั้นสรุปนะครับคลิปนี้ห้านาทีแล้วก็คือคุยถึงเรื่องบำเหน็จชราภาพนะครับว่ามันคืออะไรที่หมออธิบายไปแล้วนะครับว่าก็คือเงินที่เก็บส่วนของลูกจ้างนายจ้างนะครับแล้วก็มาคืนเราถ้าเราส่งไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหรือคืนเราถ้าเราเป็นผู้ทุพพลภาพหรือคืนเรา เมื่อเราเสียชีวิตนะครับนอกจากนั้นถ้าเกินถ้าตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วต้องรับเป็นบำนาญชราภาพคลิปถัดไปจะพูดถึงเรื่องบำนาญชราภาพอีกทีครับสวัสดีครับ